เอาไปใส่น้ำอีกแล้วจ้า
จ้า
เอาไปใส่น้ำแล้วมันจะพังไข่
โอเค
ผู้ชายมันไม่ดังหนูว่า
ไหน
นี่ไม่หาอะไรที่หาเพียง
ว่า 180 บาท ให้เพิ่นบ้านเกิดนั่นดิ
มันไม่ร่วมภูเขา
ดูสิ อะไรนี่
นี่พอจ้างเสือคนที่ซื้อมาอยู่
ต่อยังไง
มีไงก็หนึ่ง เจ้าบ่เอามันสิมีสองตัวเจ้าเลือกก่อนเจ้า แต่เราสิใส่บอทส่งหนึ่งมันสิเป็นส่งเป็นมามันเป็นสีน้ำตาลขาวแต่ว่ามันเห็นเป็นรูปโผแต่มันก็งามอยู่
พ่อหนูหนูต่อ
ทางนี้ค่ะ ไม่ใช่ทางนี้ทางนี้
สีขาวขอบ้าไว้แต่ใส่ย่ามมันหนาวแห้งๆอะนะ
อืม
ก็คือ สีมากคือวงเหมือนเรื่องใจเลย
นี่สอง
เย็ด
อ่ะมันจะจี
ติดม่วงไม่ได้นะถ้าติดม่วง
ให้พ่อประกอบก่อน
มันไม่มี ให้ใส่ใหม่นะ
มันจะไปอุดรูหนูไปติดน่ะ ไปอุดรูไว้
พ่อหนูจะติ๊กเกอร์ต่อทางไหน หนูไม่มี ที่ติ๊กเกอร์ต้องทำอะไร ต้องนั่งทางนี้ เดี๋ยวพ่อใส่ตรงนี้ นี่
มัน
ไม่ได้
ฐานมันเหลืองไง
หมุนไม่ได้มันเขาทำมานั่นเฉยๆมันหมุนไม่ได้
ทางนี้
ไม่ใช่สิมันซื้อบริใส่
พ่อนี่นะ พ่อมันต้องต่อตรงนี้แล้วก็ต่อตรงนี้มันต้องดูว่า
สองก่อนสองก่อน
หนูว่า สติกเกอร์ติดให้มันถูกที่นะ เดี๋ยวมันไม่รู้ว่าเป็นเครื่องอะไรนะ
ไม่มันต้อง พ่อหนูว่ามันไม่เชื่อม โอเค
เดี๋ยวพาไป
มีของกิน พ่อเรายังไม่มีผลไม้
ค่ะเดี๋ยว
ตรงนี้ไหม
นี่นี่นี่ติดตรงนี้
ตรงไหน
ติดห้องนอนห้องนอน ไม่ใช่อย่างนี้ นี่ติดแบบนี้ใช่ไหมนี่แบบป้าติดนี่นี่นี่ติดตรงนี้นี่ เนี่ยติด
พ่อมันมีผม
เอาออก นี่ลูกพยายามมานั่งนี่เอ้ยจ้ะ
โอ้ย
ติดตรงนี้ นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวต่อไปติดไหนนะ ติดแก้วค่ะติดแก้ว เดี๋ยวป้าแกะ
พ่อหนูจะติดข้างใน
ไม่ได้ไม่ได้ติดตรงนี้นี่ติดตรงนี้ค่ะ นั่นแหละ อีกอันนึงนะ เดี๋ยวดูกันดูกัน ป้าแกะให้นะ
พ่อหนูจะแย่เองไม่ขาดเท่าไหร่
ติดตรงนี้ ติดตรงนี้ค่ะ
ตรงไหน
ตรงนี้ค่ะ
เลย แล้วก็สอง พ่อทำไมมันจะกลับมันจะหกไหม
ก็ค่อยวางสิค่ะ วางเบาๆนะ
เจ็บแล้วนะ
จ้ะ
ครั้งหนึ่ง พ่อจะเอาวางตรงไหนหนูจะเอานี้วางตรงไหนอุ๊ย
นี่วางตรงนี้ค่ะ
พ่อหล่นไปอีกแล้ว พ่อทำไมของมันช้าชายไปหมด
ของใครช้าชายไปหมด
นี่ พ่อทำไมมันหล่น
จัดสวยๆเนาะ
เป็น ตรงนี้ไหม นี่เป็นตัดสวยๆ
เดี๋ยวป้าจัดสวยๆให้นะ เอา นี่ตรงนี้ จานน้อยตรงนี้ค่ะ นี่ใส่แก้ว
อันนี้เสร็จหรือยัง
เลือก
แล้ว
ขยะไปทิ้งไหมเนี่ย
แล้ว
มันกระมับกระเมียด
เย้ เสร็จแล้วค่ะ
พ่อหนูจะ ปิดไว้
มีเสียงด้วยเหร
ไม่เอาไปใส่น้ำอีกแล้วจ้า
จ้า
ไม่เอาไปใส่น้ำแล้วมันจะพังไข่
โอเค
เพราะจะเอาไปใส่น้ำมันจะพังเอ๊ะก็เปิดไม่ได้นะ
อืม
พ่ออย่าเอา อย่าไป อย่านะ